ไอ้ต้นเตียพรนี่ไม่ใช่
ถอยหลังหน่อย
มา
นี่ไม่ใช่
ยกเว้ นโจไว้คนเว้ย
เออขอสักคนเถอะ
อย่ายุ่งนะ
เอาไว้มานานๆหน่อย
เออ
ป๊อปบอกว่าไม่เป็นไรพี่รับเชิญเดี๋ยวผมค่าน้ำมันให้
เดี๋ยวได้ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวได้นะ
ได้แน่นอน
นี่สภาพมึงเพิ่งตื่นหรือว่ายังไงเนี่ย
อยากดูเล็กไม่เจอนานไง
ไม่เจอนาน
รูปร่างเหมือนหมาเน่าเลยแม่
กระท้อน
จ๋า
พี่รักเจ้าไม่ได้
ทำไมเลยจ๊ะ
แต่ถ้ารักแบบพี่น้องเนี่ยพี่โอเคแต่ถ้าให้พี่ไปมีอะไรเจ้าไม่ได้
แต่กระท้อนอ่ะ ทำไม
เจ้าต้องไปทำคลอดก่อน
ว้าย
มึง
ในเรื่อง
อ๋อในเรื่องใช่ไหม
ก็นึกว่าทำยุทธหัตถีแล้วไง
มึงเอาไหมล่ะ
เอางวงช้างตีกัน
ไอ้บ้า
แหม
ผ่าแล้ว
เปลี่ยน พาเป็นผู้หญิงไหมนะ
ช้าง
ผ่าเบนซ์
ช้างมึงยังเล็กกว่าของช้างของกูอีก
เขาเป็นผู้หญิงควรให้เกียรติเขาด้วย
ไปเลย
ใช่
สตรี
ใจรักหรือไม่รักเนี่ยพี่
พี่รักเจ้าไม่ได้หรอกกลับไปซะเถอะ
ไม่กลับ
ทำไมอ่ะ
ไม่กลับ
ทำไมถึงไม่กลับ เอานึกมึงนึกให้ดีทำไมถึงไม่กลับ
มันเป็นลีลามันเป็นลีลา
อ๋อมันเป็นลีลา
ประมาไงผัวมาประมา
โอ้มาด้วยเหรอ
แหม เมียมึงก็มา
เมียกูมาทุกวันอยู่แล้ว
ดีลิเกมึงที่ดีนะเปิดหัวเปิดเมียกันแล้วเนี่ย
โอ้ธรรมดาครับเราเป็นลิเกไม่โกหกครับ
เหรอ รุ่นนี้นะ
แหม แม่ขาเมียมานะไม่สนใจหนูพลาเมียไม่มาอุ้ยน้องออก
แม่ตุ๊กตา
อะไร
มึงเฉพาะยามเมาเท่านั้นแหละ
เรื่องจริง น้องออยแค่น้องออยมันเป็นตัวนี้
จอย ไป
กลับไปซะ
ไม่ไป
กระท้อน ถ้าไม่งั้นพี่จะให้กระโถนจัดการกระท้อน ชื่ออะไรเนี่ย
กระทอกกระทอก
อ๋อ กลับไปซะ
จะทำยังไง ดีนะ
โอ้
ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ
กลับไปซะ
จะทำยังไง โดยไม่ต้องบอกว่ารักว่าชอบฉันมากนะแล้วฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันนี้ ให้มีเพียงฉันและเธอ
กลับไป
ให้มันใจดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ
เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้
ต้องการฝากความใน
ขออยู่ไง ไปเลยนี่กระโถน
ไม่ไป
กระท้อน
กระท้อน
กระท้อน กลับไปซะ
พี่
พี่เตือนสติเจ้าแล้ว
เมื่อกี้พี่ตบเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
อุ้ยเหมือนไม่ได้ตบเลยแม่
ทำไม
หน้าเหมือนเห็นชาเลยอะ
ห้าดา
ว้าย
ว้าย
มือพี่นิ่มมากเลยอะ
อุ้ยโจ
ทำไม
มันว่ามือมึงนิ่ม
มือนิ่ม
ครับ
นี่มือนิ่มอย่างอื่นแข็ง
อะไรแข็งหรอ
นี่ไงเท้านี่ไง
แค่ขา
อุ้ยตายแล้ว
มึงว่าของมึงอะไรนะแค่ขาแข็ง
ทำไม
อีนี่ก็แข็ง
ว้าย
มึงได้ไหมเก็บผู้หญิง
กูแข่งของมึงแล้วกัน
ผู้หญิงห่าแล้วเรา
เออ ทำไม
นี่แหละผู้หญิงเนื้อนมไข่
เฮ้ยเนื้อนมไข่ยังไง
เนื้อนมไข่
ว้าย ไข่มึงยังได้ของกูอีก
เร็วๆเข้าลิเกสอนสำรวมศิลป์
แม่ใหญ่ไม่มาแม่ใหญ่ไม่มา
ไม่มา
แม่ใหญ่เคืองกู หาไว้ถั่วนอกใจ กูละเอาใจลำบากจริงๆเลยกูเนี่ย
จับตี
ตรงไหนอะ
จับตี
ตรงไหน
จับตีจับตีจับตี
เฮ้ยมึงจับที่เขาให้จับแล้วนะ
ถ้ามึงเชื่อกูนะ
ทำไม
เดี๋ยวว่ากูอยู่ไว้นี้นะ หันมาเป็นผู้ชาย
ทำไม
ผู้หญิงติดมึงแน่นอน จับสิจับสิจับสิ มึงจะติดเลย
จับตีจับตีจับตี พูดอย่างนี้พี่มีตนบ้างหรือจับตีพี่ไม่ต้องอ้อมมือผู้ชายก็เลยจะจับตี
ไป
หนูไม่รู้ว่าแฟนตีเขาหล่อดีหนูก็เลยชอบเขาหนูไม่รู้รู้เปล่าบอกเขามีหนูคนเดียวเด้งดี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 
อย่านะ เดี๋ยวโอ้โห ป่านี้ไม่จุกไปแล้วเหรอ
มึงบ้าปะเนี่ย
เอ้าก็มันไม่หยุดเลยกูทำยังไงเล่า
ที่ไปเขามีแต่ตบ
อ๋อไม่ตบเหรอ
ไปข่าวก็บวม
กูยกเข่ากันไว้อะ
อีนี่ก็รู้ว่าลิเกเป็นแบบนี้
ทำไม
ใส่กระจับสักนิดก็ไม่ได้
เออ
อีออยอีออยก็น่ารักนะ
ดีเว้ยมาคณะมึงเนี่ยสนุกดี
ทำไมอ่ะ
เหมือนมาดูไอ้สวนสัตว์เขาดินนะ
มึงก็ว่าไปเรื่อย
แม่ทำเนื้อเต้น เล่นตัว
พี่ไม่ได้เล่นตัวแต่พี่เคยเชื่อว่า
หรือพี่ว่ากลัวไม่กล้า แม่ทำหางเฮ ไม่เสน่หา ยังดีเสียกว่า
หมดยังอาจารย์ไม่อยู่อ่ะ
หญิงชาวเขา สาวชาวป่า
เสียดายเสียดาย สวย
ดังกีบผักกา
เฮ้ยแต่วันนี้ดังส้ม
หอมหวน
ดังโนรา
ปริเปะปัง ดังเนื้อ
เหรอ
นวล ดังรำดวน สะพรั่ง แม่เรืองรอง
ไปเกี้ยวเลยหรือเปล่าหรือกาวอีก
ผุดพองไปทั่ว
กาวเปล่า
ประดุจดอกบัว ใบบัง
กราบขอบคุณรางวัลน้ำใจ นะครับ เอาไว้แก่สุชาดานะครับเดี๋ยววงเล็บด้วย
มานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วย แบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยังหงอยเหงา เห็น มีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเว ลา
แบกรักจนเหนื่อย
คีย์เดียวกันเลยอ่ะ
จนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเรียวหาใครสักคน จวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องการ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอ
ได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน
เก่าแก่แค่ไหน แต่ ในใจ ก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ทำไมจ๊ะ ยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมันเอื่อย มันเอื่อยเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
สัญญา
ไม่มีกิ่งกอโรคใคร หากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
กฐินจะหนีพี่ไปไหนแล้วจ๊ะ ไม่ได้หอมสักทีทางนี้หนู กระท้อน นี่มึงยังอยู่อีกเนี่ย
นี่เขายังไม่ได้หอมกันเลยนะ
พี่เมธี
ไม่เขายังไม่ได้หอมเลยเนี่ย
เมื่อมองเห็นภาพตาลาย
ทำไม
แม่ทนไม่ไหว จริงๆเหมือนถูกตอกน็อกนิ่ง เหมือนมวยถูกชิงตำแหน่ง
อะไรของเธอเนี่ย
พยอดชายควายเล็ก
ทำไม โอ้ยเปรียบพี่เป็นควายเลยเหรอ
ไม่เลือกหน้าเน็กหน้าน้อย
นี่นาเหรอเนี่ย
เน่งหน้าให้ใหญ่แม่กับไทยไม่บ่อย
อย่าไปชี้มั่วนะ
โลดไปน้องคอยส่วนแบ่ง พยอดชายชายเดียว
ทำไม
ไม่เลือกไฟเขียว ไฟแดง
จะมากไปแล้วนะกระท้อน
มันไม่มากหรอกพี่เมธี
ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ยอย่าไปฟังเขา กฐิน
พยอดบุรุษสุดที่รัก
นี่เป็นไงเสียงหวานไหมล่ะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เขาเปรียบพี่เป็นนัก ไถนา ทำไมพี่ไม่ไปหา
ทำไม
ถึงปล่อยให้นา เขาแห้ง
ว้ายมึงรู้ได้ไงว่างานกูแห้งฮะ
กูรู้กันละกัน
อย่าไปจับนาเขา เขามีคันไถมาด้วย
ว้ายพี่เมธี
พระเอกคนนี้ ดีนักหนา
ทำไม
เขาชอบไถนาแปลงใหญ่
เว้ยมึงใหญ่ขนาดไหนแล้ววะ
มึงโชว์ไปเลย ของเธออย่าไปใหญ่เท่าเขาไม่ได้หรอก ของเธอได้ใหญ่ของเขาได้ยาว
พี่เมธี
อะไรยาวพี่เมธี
นาเนี่ยมันยาวกับกว้างเนี่ยเขาเรียกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปไหนหนู
ฉากนี้กูสู้ใครไม่ได้เลย
เขาไทยสนุกไทยถูกใจเมื่อคืนยังไทย ยันแจ
ว้ายตายแล้ว
นี่ฉันจะบอกมาให้ฟัง
ทำไมเหรอ
เมื่อคืนเขาไทย ต้องหลายรอบเพราะพี่โจ ชอบออกแรง
ว้าย พี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เมื่อเปรียบพี่เป็น ควายเหล็ก แม่นาเล็ก
ว้าย
นาใหญ่
พี่รู้ได้ไงว่าหนูนาเล็กอีนู่นมันนาใหญ่ฮะ
พี่เห็นดิไปเอิญไปเยี่ยวด้วยกัน
ว้าย
ไม่ดูได้ไง มาเปรียบพี่เป็น ควายเหล็ก แม่นาเล็ก นาใหญ่ ระดับเพลง ยกไทย
ทำไมพี่
เมื่อคืนพี่ก็ไทย จึงแจก นาเล็กนาใหญ่ โถมันมีแปลก
ทำไมเหรอ
จะไทย ให้แลกทุกแปลกใช่มาดูกระท้อน
จะไถ่ให้แหลกทุกแปลงเหรอพี่
กระท้อน อย่าเฮ้ย เอาเลยเฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ยกระท้อนกระถินใจเย็น เดี๋ยวเฮ้ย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  ใจเฮ้ยนี่เฮ้ยไปนี่เฮ้ยไปแล้ว ไอ้หมิงมันตีกันแล้ว ช่วย หยุ หยุด
นี่พี่
ทำไมมึงไม่ไปโรงเรียน ไม่ไปโรงเรียนเนี่ยมึงตัดผมที่โรงเรียนทำไม ไอ้
หาย
นี่
ใส่ก่อน